มาแล้ว
เอาเลยดิ
เอาเราต้องหันกล้องกลับมาหาเรา
เอามันไป ตายทันยังไงปะนี่ พวน่ะ
พาดูเสื้อโอ้ย
สวัสดีค่ะ มีไผ่มาหรือยังเนาะมันถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วเริ่มแล้ว
เอาดูดิ
เออ
โอ้ยเอาโปรสัน เข้ามา ผู้ใดมาก่อนมู รายงานตัวเลยค่ะ มื่อนี้ เพื่อนรู้จักกันกี่ปีละ
พี่เก๋เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่เก๋จะมาก่อนเพื่อนเห็นไหม
พี่เกดพี่เกด พี่เกดดูซิใครมาหาหนูกิฟ
เห็นไหมพี่เกดมาคนแรกซื้อหวยขอให้ถูกนะงวดนี้นะ
นะ พี่เกดกับพี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้อีกคนหนึ่งอยู่เบอร์ลินอ่ะ พี่อะไรนะ
คุณดอนบ้านเราบอก
พี่ที่ใส่แว่นนะ
ไปวะ
เบาพื้นได้บาทนี่เบาพื้นเด้ สาวอุดรมาพ้อกันมื้อนี้อันดับแรก กินเบียร์
จวด อันดับแรกกินเบียร์
แล้วเขาได้ยังมาสู้กัน เฮ็ดค่ะมูไปหาเฮ็ดมากวานนี่นั่งว่าไปหาที่เลเวอร์ว่าฉัน <laughs> อน was haben wir noch
ส้มตำพาปายาสลัด
มาฮง
อือหือ
สิมื้อนี้สิให้สาวอุดรคุ้มในบึง
คุ้มกุดจับ
กุ้งกุดจับบ้าสาวกุดจับมาพอสาวอำเภอเพ่น
อย่าจือเลยบัดนี้
มา
ถูกต้องครับถูกเลขกันทุกคน
เอาฮะบอกยังไปเพิ่นอย่างนี้นะเบิดเนี่ย
ไอ้แมนเขาบอกอย่าบอกเพื่อนเพิ่นเด้ออย่าปากแห้ง
<laughs> ตายแล้ว
เงินหลายไปลงบอกเพื่อนเพิ่นเด้อ
แต่รอเธออยู่
พี่เกด ชวนกิฟแล้วนะเดี๋ยวหาวันกัน <laughs> อยู่ไก่มูไก่พวกค่ะ
อยากไปแต่เฮาด้วยเนาะ
เออ
บ่เอาผัวไปจังซี่ไหม
เนาะ มีแต่สาวๆไปเจอกันอย่างเงี้ย
เออแต่สาวๆไปเจอกันก็สิม่วนว่ะ
อืม
สิเฮ็ดอีหยังก่อนบึงเฮ็ดแกงเห็ดเนาะ
แกงเห็ด ส้มตำห้าเอาไว้ตอนสุดท้ายเดี๋ยวมันสิจืดมันสิบนัว
แกงเห็ดเอานั่นเมื่อกินน้ำเด้ออย่าลืมนะแอปเปิลดองนั่นดองไว้ท่าพร้อมหัวกระดองมือว่านั่นเมื่อหอดอาทิตย์หน้าได้กิน
วะ ก็ได้เปิดขึ้นหลายเดือนสูไปลักเก็บอยู่ข้างๆโคกก็เจ้ามันบ่
เราไปเก็บมามื้อเช้านี่ได้อหั่นน่ะ เอาไปเก็บมามื้อเช้านี่เอาเฮ็ดใส่หยังก่อน
อ่ะเอาน้ำมาจากน้ำเขาลงมาหั่น
เอาน้ำยานางตินี่
อืม
น้ำเห็ดเพาะ
ใส่กระปุกเดียวก็พอแล้ว
น้ำยานางเด้อพี่น้อง น้ำยานาง อัน นางซื้อมาฝาก
เอาก็มีคนเบิ่งหลายไทย Gibsy
อ๋อ เน็ตไอดอลเดาเดา
เน็ตไอดอลได้นี่เบิ่งดู
เน็ตไอดอล ผู้ใด
เออ
ผู้ใดแน่
มีความสุขจังผู้ใดกนิกาเทวี
พี่กรณิกาเทวีไอ้นี่ไงเจ้าของแบรนด์กาแฟเขานี่เด้
อือฮึ อ่า
พี่กรณิกาเทวีมือนี่มูมาหาเหลืออยู่กล่องเดียวสุดท้าย สิให้นางหรือบ่ให้เนาะ คือกัน <laughs> ใส่นางไปซิมหรือบ่ให้เนาะเหลืออยู่กล่องเดียวเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะได้สั่งใหม่ละให้ไปซิมมีดอก
ใจอันนั้น ลดน้ำหนักนำบ่นี่
เบิ่งดูสวยไหมสวยอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ยกินเราสิง่ายเมื่อ Gibsy บ่นี่มุ้ยนี่
เขากินมาเป็นปีแล้วเด้
ใช่ไหม
เออก็สั่งให้พ่อให้แม่ที่บ้านกินด้วย
ไม่หรอกทำไมมึงถึงไม่กินกาแฟมึงแพ้กาแฟ
โอ้ยรับรองอันนี้น่ะ สั้นใส่ผัว <laughs> สั้นใส่ผัวอย่างเดียว
สั้นสูตรบอลยังแรงมา เออ อยากซิมเลย
เอาซิมกับจังมาก็ซิมจะสอนให้ซิมดอก เอาเธอฉันจะเอากาแฟเขามาขายได้จังใดยังไม่ได้มาขายของ โอ้ย
โอ้ยอย่าง ไม่เห็นกับเขาได้หนิมือดิ
เออมาเห็นนักกิน พุ่นน่ะ1,000
เออ
คน <laughs> เปิดแก๊ส
อือหือ
บักพริก
ป้านมันนี่มายามเพิ่นแหม นึดหลาย
มาไก่มาจากกิโลพึ่ง
จากกิโลวาจากสุดกาดมากแหม อืม
เธอออกบ้านกี่โมง
90 นาทีมาถึงนี่แต่ว่าเกลบอกว่าถ้าฉันไม่จอดซื้อของนะ มันบอกว่าชั่วโมงเดียวก็ขี่ฮอดแล้วถ้าไม่มี รถบ่ติด อือฮึ
ขอเสียงสาวอุดรนะคะสาวอุดรจอนซีแลนด์ ใส่สินบ่เฮา
ป้าดอันใส่เสื้อแม่เขียวกับแดงมาตีกันได้มื้อนี้เด้อ เออ
อ๋ออีหยังอีก
แล้วก็ ตะไคร้เฮาหั่นลง
ตะไคร้หลายเลยเนาะใบมะกรูดอยู่บ่
เออ บ่
บักพริก
ใส่หมดอยู่บ่
ใส่หมดเลย
บักพริกเขาเอามาได้ที่ไหนล่ะในตลาดมันน่ะ เออนั่นล่ะ
พริกสดน่ะ
อืม
เขาก็มีพริกสดใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> พริกสดเขาใส่ซ่องแข็งไว้
อืมเนี่ยเอาไว้กิน
ภาษาไทยเรียกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่รู้เด้อ
หอมเปย์
โอ้โหท้องเปละบอกเลย
<laughs> ภาษาไทยเรียกหอมเปย์เฮ้ยไอ ใบเลื่อยเลื่อยยังสิล่ะ มุ้ยอะไรเนี่ยเรื่อยๆนี่แหละ
บ่รู้รู้แต่หอมเปรย์นะบ่เคยหูซับอื่นบ่เคยเรียน
บอกแน่จ้า บ้านคอยเอิญใบหอมเปย์ภาษาไทยเรียกว่าอะไร ภาษาเยอรมันกับบาซิลิคุงไซนเบิร์ดรด
เยอรมันเอิ้นหยังก็
อีหยัง บาซิลิคุง
บาเซลิกู
ผักอีตูกับบาซิลิคุงบาซิลิคุงบาซิลิคุงเบิร์ด
เอ้า คือวางซั่น
เอ้า
มันมีกลิ่นบ่
อัน <laughs> เขามาใหม่ๆเขามาสิละเอ้าผักอีตูกับบาซิลิคุงใบโหระพากับบาซิลิคุงต้นหอมกับบาซิลิคุง กุนกูอยากได้ผักอีตูก็สิว่าบาซิลิคุงตู้
บาเซลิคุงตู พี่แก อยากได้ผักอีตูบ่ผักอันยังก็
บาซิ
บ่กูบ่กิน บักซีรีคุงตู้อยากได้ผักอีตู้อ่ะนะ <laughs> ภาษาเยอรมัน Gibsy วะ
เอากระแมนตัวนะโหระพากับว่าบาซิลิคุม อันต้นหอมผักซี่กับว่าบาซิลิคุม
อืมพี่เกดบอกว่าอะไร
ผักอีตูกับบาซิลิคุม
ไปรีดผ้าก่อนเด้อเฮ็ดแนวกินแล้วก็บอกเด้อว่าซั่น เฮ็ดหลาย
ใส่เผ็ดบ่เบิ่ง สามสี่หน่วย
แล้วแต่ตามชอบแต่มื้อนี้กินเผ็ดหลาย
เอาเผ็ดซะนะ
ใส่หลายเด้อสู้เฮาไปมันก็บ่กินบ่ได้เด้ พอแล้วพอแล้ว
คือบอกพี่น้องเอ้ย เอามือมา
ห่วย
อุ้ยตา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 ย
ตอนรู้มีคนอยู่บ่เนี่ย
บอเพิ่นไปอยู่ พ่อใหม่
ตำแตงหลายเผ็ด
ทำนั่นพอแล้ว ปลาแดกเนื้อใส่ปลาแดกอันไหน
ใส่ปลาแดกอันที่เรามีนั่นล่ะ
ใส่ปลาแดกอันแซ่บๆล่ะที่มึงเอามา นั่งเอาฮอตปลาแดกมาฝากพี่น้องเอ้ย บ่เคยกินในปลาแดกอันนี้จักเที่ย บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ ปลาแดกอีหยังเนี่ย
มันโฆษณาให้เพิ่นได้ว่าซั่น
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้จะมาบอกซื้อเพิ่นได้บ่ฮึ เคยเล่าแหม ฮอก็เคยกินเคยเล่าเพราะว่าปกติกินปลาแดกปลาแดก
ปลาแดก
ปกติกินปลาแดกไหม
กินแต่ไม่
กินไอ้ไหม
แต่น้องนี่กินซุกคน
อ๋อมันตั้ง สั้นกันนะ เปิดไฟแห้งน้ำ
อ๋อนี่รถใส่รถ
อย่าน้ำเขาสีบก
แล้วเติมน้ำอีก สูแกงเบิดดีห่อกลับบ้านได้เนี่ย
ห่อตัว
กินบ่เบิดอ่ะ
ใช่หลายบ่
หลายพวก พอละ แต่ว่าจะมักใส่ปลาแดกที่หลังเขาว่า
เอา
อันถ้าใส่ก่อนใช่ไหมกินกูบ้าน
เนี่ยบ่เป็นหยังเนี่ยบ่มีปัญหา
นั่นวะ เอาข้าวเทียมไหนใส่เบิดบ่เนี่ย
ใส่หมดเลยใส่หมดเลย ไปกินบ้านกับเบิดที่เก่ากันบ่เบิดกับหัวเมื่อ เนาะ
อืม
บานี่ อ๋อหันนั่น
โอ้บาดที่ไหน
แกงเห็ดได้พี่น้องใส่อย่านาง ตามบักพริกกระเทียมบ่เป็นบ่ใส่กระเทียม อัน หัวสิงไข่
ผงนัว
ผงชูรสนัว
เอิ้นว่าผงนัว
เออผงนัว แล้วก็ อย่างอีก น้ำปลา
อือฮะ
อุ้ยเปิดอันนี้ก่อน โอ้ยมันสิเสียงดังเฮาเด้อ สนิทตัวนั้นมีแกงเห็ดไหม
อืมทำเหมือนตัว
ป้าคือมีคนเบิ่งหลายอยู่เด้เนาะ
ใส่น้ำบอกอันนี้
ใส่รถเลยก็ได้
บ่ มือในต้มแล้วเนาะ
เออ
ใส่หมด
ขั้นนั้น นั่นกับหัวเมื่อกินบ่ซั่นเขาก็แกงแล้วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้จ้ะ
Ah, live.
อะไร
โอ้ย เอาผัวจอบเบิ่งอยู่ทั้งคุณบัดนี้
Ah, ein bisschen versetzt, ja.
คมอันนี้ลูกสาว พี่น้องเอ้ย มีลูกสาวแล้วเด้ก็ได้ใส่แกจะลูกเคยแล้ว18แล้ว
เออ18แล้วเป็นสาวแล้ว
ลูกสาวแล้วอุ้ยเป็นตาแซ่บด้วยแล้วเนาะ
ใส่ของขวดหน่อยไรเดอร์มันหอม
แม่นบอก
น้อยหนึ่งแต่ว่าตอน้
เป ยไปในแกงเฮ็ดใส่ข้าวคั่วบ่นะ
ว้ายอย่าจื้อเราสูตรอันสาวอันกูจับเด้อใส่
ปลาคือออมหอยนี่จ้ะ
หน่อยเดียว
เบิดนี่แล้วนะ
จะใส่หลายเด้อเออใส่ไปหมด
ย่างอยู่ในพี่น้องป้าก็ได้เทไว้ย่างอยู่ข้าวคั่วก็มีอยู่เด้
ไอ้ นั่งยิ้มอยู่หั่นน่ะเจ๊อ๋อ ยิ้มบานเถิดเทิงอยู่หั่นน่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้
เอา บ่ต้องใส่น้ำหลายดอกแกงอ้อเจาะ
อืม
กูละแกงอ้อเจาะเต็มหม้อ <laughs> อยู่ใส่ระเบียงเขาน่ะ
แกเขาจอดกัน เบียร์เบิ้ลแล้ว
เอาเปิดไม่แม่
เอาขวดเบียร์มุยได้ป่ะมุยบ้างมาใส่
นี่เด้
เออ
ในตู้เย็นเปิดมา
เบิ้ลแล้ว
เปิดมาเปิดมาเปิดให้อ่านนะ
มุยเด้อมาเบียร์กับมาเรียนโนลืมคือ ย้อนเกี่ยวกับเรามันสวนกันมาก
อยู่เยอรมันเขาก็ได้กินสุยางอยู่ด้วยเนาะแต่ว่ามันก็สิ
แค่ไหนจากน้อย
แพงในจักหน่อย
<laughs> มาจากง่ายเรากินเขาแต่ละขาบเลย โอ้ย10ก็อ่อยก็หา600ได้เนาะ
แมน
น้อย
แต่ว่าก็กิน
กินคือเก่ากินแต่อาหารไทย
กินคือเก่า แพงกับจมอยู่นั่นล่ะว่ามันแพง
คนมา คนมาอุดมสมบูรณ์เนาะเด้ เอออุดมสมบูรณ์ล่ะผัวจมมาใส่เงินเก่ง
แพงกับจมมามันแพงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยขั้นไปแล้วก็สิหยิบเอาคือเก่า เจ้าของกับจมแน่ผัวกับจมแน่ แต่ว่าผัวนั่งนี่บ่เคยจมจ้าเพียมาซื้อน้ำกินแพง
จมอยู่บนหน้าขอเพราะว่าหน้าของเงินขอใส่
อย่าได้ว่าแซ่บนะ อุ้ยแบตสิเบิดแล้วไหมอย่าได้ว่าแซ่บขั้นมาได้แซ่บนี่นั่งก็ซื้อมาอยู่หั่นล่ะซื้อแต่อันเก่าไหม
หมดยัง
เอา
เอา เอาแบตเท่าสิเบิร์ดแล้ว
ไปแล้วเด้อพี่น้องแบตสิเบิดแล้วสิไปพ้อกันไหมอันไปกินข้าวพุ่นละเนาะ
ตอนกินข้าว
ไปเด้อไทยอุดร ไทยเยอรมัน
บ๊ายบาย
ฮู้จักกันมา8 ปีหัวก็พ้อกันมื้อนี้
ผมเคยบอกกันจังเจือ
<laughs> บายบายเชนเนเป็น Wochenende เลยเก่าเนาะ
อือหือ
เสาเชนใน Wochenende <laughs> เอาตัวนี้มันกดว่าเสร็จสิ้น